สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นลายดอกไม้ลายนี้กันนะคะ ลายนี้จะเป็นลายเบสิกสวยและก็ทำไม่ยากนะคะ มือใหม่ที่เพิ่งหัดทำก็สามารถฝึกทำได้ เป็นอีกลายหนึ่งที่ประหยัดริบบิ้นแล้วก็ประหยัดเวลาในการทำนะคะ อยากให้ลองทำตามกันดูสำหรับลายนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำแล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เราก็จะเตรียมในส่วนของริบบิ้น ริบบิ้นที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเลือกใช้เป็นของตาละคังเหมือนเดิม ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบริบบิ้นเนื้อทราย เราก็จะเลือกใช้เป็นสองสีนะคะ สลับกันแบบนี้ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวชิ้นงานของเรานะคะก็จะใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์สอง จำนวนทั้งหมดสี่เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ ยี่สิบห้า เซนติเมตร เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เป็นปลายแหลมแบบนี้ทั้งสองด้านเลย เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่ายนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเริ่มลงมือพับกันเลย โดยที่เราจะพับริบบิ้นนะคะ ด้านไหนก็ได้ลงมาความยาวที่พับนะคะ ในส่วนของตรงนี้จะอยู่ที่ สิบ เซนติเมตร เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐานสี่ โดยที่เราจะแยกเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งออกมานะคะ ตั้งไว้แบบนี้เลย เอาเส้นสั้นนะคะ ขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้ทั้งสี่เส้น แล้วก็เอาเส้นที่สองนะคะ มาคล้องเข้าไป เส้นที่หนึ่งแล้วก็เอาเส้นที่สามนะคะ มาคล้อง เส้นที่สอง เอาเส้นที่สี่นะคะ จับมาแบบนี้แล้วก็สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งตรงนี้นะคะ สอดขึ้นมาด้านบนแบบนี้เลย แล้วก็จับกลางออก ล้วงเอาเส้นที่สามเข้ามา เสร็จแล้วก็ดันจัดริบบิ้นให้กระชับเลยนะคะก็จะได้เป็นฐานสี่เรียบร้อยแล้ว ต่อมานำเหรียญนะคะ ใส่เข้าไปในขั้นตอนนี้ แล้วก็พับเก็บเหรียญนะคะ ตามแบบที่เราถนัดได้เลย เริ่มจากคู่ด้านล่างนะคะ พับขึ้นไปด้านบน ด้านซ้ายนะคะ พับมาด้านขวา ด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่าง ด้านขวามือนะคะ เส้นนี้ก็สอดล็อกนะคะ เข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดให้เป็นรอยพับไว้นะคะ ทั้งสี่ด้านเลย จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ ด้านนี้นะคะ เราก็จะเอาเส้นสั้นฝั่งขวามือก็คือเส้นตรงนี้นะคะ สอดไปตามแนวเส้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อล็อกเหรียญนะคะ กดให้เป็นรอยพับไว้แบบนี้เลย เอาเส้นสั้นเหมือนเดิมนะคะ สอดไปตามแนวเส้นแล้วก็กดให้เป็นรอยนะคะ เอาเส้นสั้นนะคะ ทำเหมือนกันแบบนี้ให้ครบสี่เส้นเลย พอครบแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้ก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะทำจากเส้นข้างบนเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นโค้งลงมานะคะ แล้วก็เอาปลายมาสอดเข้าไปในช่องด้านข้างตรงนี้นะคะ ปลายจะโผล่ออกมาตรงกลางแบบนี้เลย แล้วก็ดึง ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ดึงแค่พอประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนหนึ่งครั้ง ก็เอาเส้นด้านบนเส้นนี้เหมือนเดิมนะคะ จับโค้งลงมา แล้วก็เอาปลายสอดเข้าไปในช่องด้านข้างเหมือนเดิมนะคะ ปลายจะโผล่ออกมาตรงกลางแบบนี้เลย แล้วก็ดึง ดึงให้เท่ากันนะคะ สามารถจัดแต่งทีหลังได้ แล้วก็หมุนหนึ่งครั้ง ก็พับเส้นนี้ลงมานะคะ แล้วก็ทำเส้นยาว จับโค้งลงมาเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ ทำเหมือนกันให้ครบทั้งสี่เส้น เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะจัดแต่งนะคะ ในส่วนของกลีบตรงนี้นะคะ ให้เท่ากัน นี่นะคะ ดึงจัดแต่งทีละเส้นแบบนี้เลย พอเท่ากันดีแล้วสวยงามดีแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำจากพับเส้นด้านบนนะคะ นี้ลงมาแบบนี้ แล้วก็เอาเส้นด้านซ้าย บิดปลายนะคะ ให้ชี้ไปทางด้านขวาแบบนี้แล้วก็โค้งลงมาด้านล่าง แล้วก็ม้วนหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้เลย เอาปลายสอดลงไปนะคะ ใต้เส้นที่เราพับตรงนี้เลย นี่นะคะ ใต้เส้นตรงนี้นะคะ ปลายก็จะโผล่ออกมาด้านล่าง แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ดึงให้แน่นเลยนะคะ ให้กระชับเลย จะได้แบบนี้ นี่นะคะ ต่อมาหมุนหนึ่งครั้งก็เอาเส้นด้านบนนี้ลงมา ทำเส้นด้านซ้ายเหมือนเดิม บิดปลายไปทางด้านขวามือ แล้วก็โค้งปลายลงมาด้านล่าง ม้วนหนึ่งครั้งนะคะ เหมือนเดิมเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาปลายสอดลงไปใต้เส้นที่เราพับนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ เกสรด้านในทำเหมือนกันให้ครบสี่เส้นเลย เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ดอกที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะดึงจัดแต่งนะคะ ให้กลีบเท่ากันนะคะ จะได้สวยงาม สามารถนำลูกปัดมาแปะเพื่อเพิ่มความสวยงามได้นะคะ เสร็จแล้วเราจะพลิกกลับด้านมาแล้วก็จะตัดในส่วนของปลายริบบิ้นที่เหลือนะคะ ทิ้งไปเลย ตัดให้ชิดเลยนะคะ หรือว่าจะตัดแต่งตามแบบที่เราชอบเลยก็ได้นะคะ ตัดให้หมดทั้งสี่ด้านเลย เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ดอกไม้ จะเป็นลายเบสิกนะคะ สวยน่ารักแบบนี้เลย นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบสีแดง อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าชอบลายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย